หกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาดูแปลงผัก เสียงไม่ค่อยมีเด้อทุกคน เสียงน้อย เสียงน้อย เป็นหวัดหลายวันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่บ้านสาววีโอ สวยและสุขนะคะ โอ้ จืด <laughs> อะไรนะ ย่าหวานน้อย อ่า ว่าไปว่าไป ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมไลฟ์บ้านสาววีโอ สวยและสุขนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจนะคะ ฝากดูคลิปด้วย คลิป อ่า ล่าสุดอะไรนะ ไปสปันเนาะ ไปเที่ยวสปัน เสร็จแล้วก็ไปกับครอบครัวนะคะ สปัน แล้วก็ดอยภูคา จบจากดอยภูคาก็จะไปดอยสกาดนะคะ ทุกคน ฉ่ำเลยล่ะค่ะ <laughs> ฉ่ำเลย ฉ่ำเลย เอาให้ฉ่ำเลย อ่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูนะคะ วันนี้เราจะไปดู อ่า แปลงผักกันวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องออนไลน์ ออนไลน์ขายได้ขายดี ขายได้นะคะทุกคน ออนไลน์เล่าเรื่อง เล่าเรื่องดีๆก็ขายได้ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ อาหน้าเป็นไงบ้างเอ่ย เอาอีกบ้าน เอาอีกบ้านหนึ่งเข้าไง เพราะว่าจะดูว่าตัวเองสวยพอหรือยัง <laughs> อ่า สวยได้แค่นี้เด้อ อ่า สวยได้สวยได้แค่นี้ อ่า นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ อ่า พาทุกคนมาขายออนไลน์ จะพาทุกคนมาขายออนไลน์นะคะ ขายออนไลน์ก็คุยกันตามภาษา อะไรพี่ๆน้องๆกันแหละเนาะทุกคนเนาะ คุยกันเรื่อยๆ ไปดูแปลงผักนะคะ วันนี้นะคะ ก็ถ้าเราคุยกันเฉยๆอ่ะ เหมือนกับว่า เอฟ ซี เขาก็ไม่ค่อยชอบแหละนะคะ เพราะว่าเรา <coughs> ขออภัย อ้าว พี่โกศลสวัสดีค่ะ ถ้านั่งคุยเฉยๆอ่ะ ก็จะแบบไม่ค่อยชอบประมาณนั้น สังเกตดูนะสาววีโออ่ะ สังเกตดูวันนี้อากาศเย็นๆนะทุกคน ขอบคุณขอบคุณพี่โกศลค่ะ สวัสดี สวัสดีนะคะ love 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 ขอบคุณพี่โกศลนะคะ love love เช่นกันนะคะ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ก่อนอื่นเลยเนาะ เราก่อนที่เราจะไปดูแปลงผักเนาะ เราก็อะไรนะ ส่งกำลังใจให้กับน้ำท่วมภาคใต้นะคะ ขอให้ อ่า น้ำลดลดลงเร็วๆนะคะ ขอ อ่า มาไวไปไวนะคะ ขอบคุณขอบคุณนะคะ เราก็ส่งกำลังใจให้กับ อ่า อะไรนะ ภาคใต้นะคะ ส่งกำลังใจนะคะ ก็เออทื่อๆสู้ๆขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ น้ำก็ไปไวๆนะคะ ให้เรื่องราวต่างๆผ่านไปด้วยดี ก็ได้ส่งกำลังใจเนาะทุกคนเนาะนะคะอ่ะนะคะ ก็ถ้าจะร่วมปัจจัยก็นะตามสื่อนะคะอืมนะคะ สาววีโอถ้ามีโอกาสก็จะร่วมเหมือนกันนะคะ ก็รอดูว่า อ่าจะไปทางไหนนะคะ จะไปได้ทางไหน ค่ะทุกคนก็ อ่าช่วงนี้อากาศเย็นเนาะอากาศเย็นก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะ แล้วเราจะขายออนไลน์ยังไงล่ะอากาศหนาวๆอย่างนี้เราจะขายออนไลน์อะไรยังไงนะแต่บอกจริงๆนะว่าสาววีโอก็คือสารภาพว่ายังปักตะกร้าหรือติดแท็กไม่เป็นเนาะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่า คือคือสาววีโอมีร้านไงนะคะแต่มีร้านที่ Shopee อย่างเงี้ยจะมาปักลง YouTube อย่างเงี้ยยังทำไม่เป็นเลยยังวนวนหลายวันแล้วเนี่ย <laughs> วนหลายวันแล้วสารภาพนะคะวนหลายวันแล้วนะคะก็ยังเข้าไม่ได้นะคะถ้าใครมีอะไรอะไรอ่ะนะคะอ่าหรือทำได้นะคะเอาร้านตัวเองมาอ่าเอาร้านค้าของตัวเองใน Shopee มาปักตะกร้าหรือว่ามาติดแท็กใน YouTube ทำยังไงนะคะก็วนๆหาหาทางอยู่นะคะก็จะได้เพื่อนๆเราจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์นะคะในเรื่องของออนไลน์เนาะ อ่า วันนี้เราจะมาแป๊บเดียวนะทุกคน จะพาไปดูแปลงผักวันนี้จะพาไปดูต้น อะไรนะลูกมะเขือเทศอ่ะ อ่าลูกมะเขือเทศนะคะจะ <laughs> น้องทักทายจะพาไปดูต้นลูกมะเขือเทศนะคะไปอัปเดตไปอัปเดตนะคะตอนนี้อ่า ของ มะเขือเทศเราลูกขนาดไหนแต่ต้นมะเขือเทศมันจะอยู่ติดฝั่งนู้นนะทุกคนมันก็จะไกลนะคะมันจะ Wi-Fi ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงไหนเดี๋ยวเราลองดูว่า Wi-Fi จะไปถึงไหนนะคะน่ะ ไปกันไปกัน let's go let's go นะคะ ไปแป๊บเดียว แทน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 มาเด้อค่ะ
เอาจ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึง
กาแฟวันนี้จืดจืด <laughs> จืดเหมือนหน้าจืดเหมือนหน้าคนไลฟ์เลย <laughs> มา ไปกันไปกันตึ๊ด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 นะคะ ว้าว นี่แป้งผักแป้งผักนะคะงาม ทำไมสาววีโอมาไลฟ์ตอนเช้าเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าช่วงเช้าบรรยากาศจะดีนะคะไปแล้วเตอเตอร์เห็นเตอเตอร์ไหม เตอเตอร์เตอเตอร์ไปเที่ยวเตอเตอร์ไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เขา มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว อ่าดูความน่ารักของเขาไหม ไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะ นี่ ไปดูเตอร์เตอร์สิ นี่ ฟึดฟึดฟึดนั่นเห็นไหม อ่า <laughs> เขาจะไปเที่ยวนะทุกคนนี่เขาไปเที่ยวไป อะไรนะ เขาชอบไปเดินเล่นอ่าไม่รู้จะไปไหนของเขานะคะนี่นะคะ เตอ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 ไปเที่ยวไปดู ไปดูต้นมะเขือเทศนะคะอืม ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ <laughs> เตอเตอเขาน่ารักนู่นไปแล้วนะคะ อ่า ดูต้นมะเขือเทศนะคะ เราจะเข้าไปทางนี้นะ ทางเข้าก็จะ แคบๆหน่อยนะคะ แคบๆหน่อย ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แคบๆหน่อยเราก็ต้องค่อยๆเดิน ถ้าไม่ได้อ่านคอมเมนต์อย่าว่ากันเด้อทุกคนนี่ นะคะมานะคะมาแปลงผักมาชมแปลงผักงามๆเด้อนะคะมีผักอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ผักของเราก็จะมี ผักกาดแก้วแน่เลย ผักกาดแก้วนี่เพิ่งจะเอามาปลูกนะคะ อ่า อันนี้อันใหม่มี green oak green cos นะคะ แล้วก็ ฟินเล่ฟินเล่ green oak green cos นี่จะได้รับความนิยมนะคะอ่า ของคนรักสุขภาพนะคะ ทานสลัดเนาะทานผัก ยินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกการเข้าชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แปลงผักเช้าๆทำไมสาววีโอมาไลฟ์ตอนเช้าเพราะว่าอยากจะ จริงๆแล้วเช้าๆนี่จะยุ่งนะคะแต่ว่า เราก็อยากจะเสียสละเวลาของเราอันมีค่ามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะซึ่งบรรยากาศเช้าๆที่บ้านสาววีโอเนี้ย คือจะจะเป็นบรรยากาศดีนะคะก็อยากให้เห็นนะคะอันนี้คือพยายามมาเร็วแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวช่วงเย็นๆสาววีโอก็จะยุ่ง นี่นะคะแปลงผักนะคะเดี๋ยวเราไปดูต้น <coughs> มะเขือเทศอวบแล้ว อันนี้เป็น green green cos green oak red cos red oak อ่าประมาณนั้นนะสีแดงๆ ของน้องฝนซ่านะธุรกิจเสริมรายได้เสริม ยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณขอบคุณ เป็นรายได้เสริมได้นะคะ อ่ารายได้เสริมได้แล้ววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าแล้วน้องเขาไปทำยังไงล่ะทำไม เขาถึงขายดีเอามาข้างในนี้ไม่แน่ใจนะว่า ไวไฟ จะถึงไหม อ่ะมาแล้วแล้วเขาถึงขายดีนี้นะคะ มุมนี้ก็คือต้นมะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศเอามุมนี้เอามุมนี้ต้นมะเขือเทศขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมุมนี้คือต้นมะเขือเทศนะมะเขือเทศนี้เพิ่งจะปลูกนะคะ อ่าตอนที่เราลงดินน่ะเขาจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยโต love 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 นะคะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะแต่ พอเรามาลงอะไรนะกล่องโฟมนะคะ คือเนื่องจากว่าการลงผักอ่าที่กล่องโฟมเนี้ยนะคะ เขาไม่ค่อยมีอะไรนะอ่าศัตรูพืชนะคะ ดูแลง่ายนะคะสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามะเขือเทศที่น้องฝนซ่าเขาปลูกนี้นะคะ อันนี้อันนี้ไม่สาววีโอไม่ได้ปลูกหรอกทุกคนก็ เป็นธุรกิจของครอบครัวที่บ้านนะคะเป็นรายได้เสริมนะคะอืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นรายได้เสริม <coughs> อันนี้นะคะก็คือนะคะ อ่า นี่ก็คือต้นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศอ่าน่าจะเป็นพันธุ์ เขาบอกว่าพันธุ์ที่กินกับสลัดทานกับสลัดนะคะทุกคนนะคะเพราะว่าเราปลูกผักสลัดใช่ไหมแต่เราอ่าเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรให้ไปในทางเดียวกันก็คือ อ่ามันมันจะขายตัวของมันเองนะคะถ้าเกิดว่าเราทำผลิตภัณฑ์ของเราให้ไปทางเดียวกันนะคะเราจะไม่เหนื่อยอย่างเช่นนะคะถ้าเราทำธุรกิจของอ่าสลัดนี่นะคะมันอ่าที่จะไปทางเดียวกันเนี้ยนะผลิตภัณฑ์ที่จะไปทางเดียวกันเนี้ยก็จะมีการปลูกผักเนาะปลูกผักสลัดนะคะแล้วก็ อ่าน้ำสลัดนะคะหรือว่าท่องเที่ยวนี้ก็ได้นะคะทุกคนท่องเที่ยวก็ได้นะคะเวลาเขาไปทานสลัดนะคะเขาได้พบกับบรรยากาศอ่าคือเหมือนกับว่าเราอาจจะมีโฮมสเตย์ของเรานะคะมีโฮมสเตย์ของเราเสร็จแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นผักสลัดนะคะเราอาจจะมีร้านกาแฟเล็กๆร้านอาหารเล็กๆข้างๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นไอเดียของการที่จะทำธุรกิจนะคะไปไทม์ไลน์เดียวกันไทม์ไลน์เดียวกันมันจะได้อารมณ์ไงทุกคนมันจะได้อารมณ์ของอะไรนะของคนที่ไปเที่ยวหรือว่าพฤติกรรมหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่ใช่นะคะอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะทุกคนทุกท่านนะคะก็สาววีโอก็มาแชร์นะคะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเนี่ยอ่านะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเรานอกจากเรามาดู อันนี้คือมะเขือเทศแล้วมันก็จะมี ผักสลัดอย่างอื่นเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเขาจะมีการกางมุ้งด้วยทุกคนจะเห็นเป็นฝ้าๆเนาะอันนี้ก็คือ มุ้งนะคะเนี่ยเราจะมีการกางมุ้งกันอะไรเอ่ยอ่ากันอะไรเอ่ยกันนก กันแมลงนะคะจริงๆแล้วผักสลัดเนี้ยก็มีศัตรูพืชเหมือนกันนะคะอย่างเช่นจะมีหนอนมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เนี้ยไม่ได้ใช้ยากำจัดนะคะเราจะใช้ อ่าวิธีการดูดูดูว่าเอ๊ะเขามีคือคือคือเราต้องให้ความใส่ใจเขานิดนึงเนาะดูว่าเขามีเอ๊ะเขามีอะไรนะ มีหนอนไหมมีเพลี้ยไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอาออกนะคะถ้าเราเจอแล้วก็เอาออกอันนี้ก็เป็นอีกอ่าอีกวิธีหนึ่งในการปลูก ผักนะคะปลูกผักปลูกผักที่แบบปลอดสารนะคะโดยไม่ใช้ อาสารกำจัดศัตรูพืชสวัสดีพี่ยายน้องค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะอ้าวพี่วิจารณ์สวัสดีพี่วิจารณ์นะคะมองไม่ได้ใส่ <laughs> ขอบคุณขอบคุณนะคะ love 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 ได้สิบสามนาทีแล้วก็อีกเจ็ดนาทีประมาณเจ็ดนาทีนะคะก็ดูแลสุขภาพนะคะสาววีโอก็เสียงไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็อยากมาไลฟ์นะคะ กินอยู่ง่ายๆสไตล์สาววีโอจ้าขอบคุณขอบคุณ อ่าได้ยินเสียงไก่ไหมมีเสียงไก่ <laughs> ไก่นี้ไม่ต้องห่วงเลยเด้อเอ๊ะมุมนี้ก็สวย <coughs> เสียงดังฟังชัดใช่ไหมเพราะว่ามุมนี้เป็นมุมอับไงมุมอับที่แบบโล่งโล่งโล่งจะเฝ้า <laughs> จะเฝ้าให้ลงไปใส่แล้ว <laughs> จะเฝ้าจะเฝ้า <laughs> เดี๋ยวเวลาไม่มาก็บอกว่าไม่มา <laughs> กาแฟเด้อเวลาไม่มาก็บอกว่าไม่มาเวลาอย่างนี้จะมาบอกให้ลง <laughs> อ่านะคะ เอฟ ซี เราไปไหนนี่วันนี้นะคะหนาวกันใช่ไหม หนาวกันหนาวกันนะคะหรือว่าลุ้นอะไรนะลุ้นอะไรน้ำท่วมภาคใต้นะคะก็เป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจ จากใครเนาะขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม กำลังใจ ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผ่าน เอาจะร้องเพลงให้ฟังวันนี้นึกเพลงได้ ในยามที่ท้อแท้ อันนี้ต้นเขายังเล็กอยู่ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย <laughs> ร้องเพลง ร้องเพลงคู่กับ เสียงไก่ ในวันที่ชีวิต เอาให้ไก่ร้องก็แล้วกัน ให้ไก่ร้องอ้าวกำลังใจส่งกำลังใจมาหนึ่งขอบคุณสาวอู้ เสียงเพราะมากเสียงไม่มีจ้าสวัสดีกาแฟกาแฟ สวัสดีสาวอุคนสวย จอดกำลังใจยาวๆจ้าจ้า thank you so much นะคะ อ่าอีกห้านาทีก็ลงไลฟ์จ้า พี่วิจารณ์พี่โปเต้ศิลปิน <laughs> love love ศิลปินจริงเหรอ <laughs> love ฮะอุจอดคุณอูก็ทำงานเข้าใจกันเข้าใจกัน ในวันที่ท้อแท้ ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึงอะไรนะไก่เขาไม่ร้องแล้วเราร้องได้ และคอยห่วงใย ในวันที่ชีวิต เสียงไม่มีตอนเช้าเช้าเนาะ มันมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคนสวยไหม นี่มาดูต้นมะเขือเทศเรา ในวันที่โลกร้าย ความหวังให้ว่า ขอบคุณขอบคุณ มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม อีกสี่นาที <laughs> เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่ม ต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล สวัสดีครับ สวัสดี ไม่เอาพ่อบ้านมาโต้ <laughs> พี่โปเต้ ทำไมทำไมใจร้ายอย่างนี้ล่ะ อ่าพ่อบ้านเขาก็อยู่ส่วนพ่อบ้านสินะคะ อันนี้คือเป็นมุมของเราแล้วนะ ในวันที่โลกร้ายมุมของเรานะคะ มุมที่เราอยู่กับเพื่อนนะคะ อ่าเขาจะไม่ยุ่ง ความหวังให้ว่าพี่โปเต้แสนสิรินะคะ มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล อ่ามากำลังใจ จากใครเนาะ <laughs> ลีลาลีลาต้องมา ขอเป็นทางให้ฉันได้ไหม อยู่ใกล้ๆเสียงมันจะได้ออก ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดลิน สู่พื้นดินแห้งผาน เนาะสาววีโอชอบร้องเพลงนะทุกคน แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาอ่ะชอบชอบในเสียงเพลงแต่ไม่ค่อยมีเวลา เออเช้ามานี่ออกกำลังกายนะทุกคนนี่อ้วนไหมพี่โปเต้ ผอมลงแล้วยังเอ่ยไปกินหมู ไปกินหมูกระทะ ไปเที่ยวอ่าไปเที่ยวอะไรนะ แล้วก็ไปกินหมูกระทะ เอ้ามันก็เลยอ้วนก็เลยแบบมาออกกำลังกายตอนเช้านะคะ เสร็จแล้วก็ อ่า มาขึ้นไลฟ์ถ้าอยู่ไกลๆอ่ะเสียงไม่เสียงไม่ค่อยออกเพราะเราไม่ได้ใส่ไมค์ไงเราไม่ได้ใส่ไมค์ <coughs> ไมค์ก็บางทีก็แบตไม่ค่อยมีไม่มีเวลาชาร์จ <laughs> ในวันที่โลกร้าย ความหวังให้ว่า อ่ะอีกสองนาที มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ อันนี้แปลงผักนะคะ ให้ฉันได้เริ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดกระดิ่งนะคะ ถ้ามีเวลาสาววีโอก็จะไลฟ์เพราะว่าช่วงเช้าอยากให้ทุกคนได้พบกับบรรยากาศตอนเช้านะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่แบบสวยงาม บรรยากาศดีนะคะ เจอหน้าสาววีโอก็ <coughs> ส่งกำลังใจให้กับทุกคนหนาวแล้วนะคะ หนาวแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้อ่าภาคใต้ด้วยนะคะ ชุมชนภาคใต้นะคะอ่าส่งกำลังใจให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ต่างประเทศ คุณอุสาวอุนะคะ ก็ขอให้ธุรกิจเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะคะ ขอให้พี่โปเต้หรือก็พี่โกศลแล้วก็ทุกๆคนมีความสุขมีสุขภาพที่ดีเฮงๆปังๆดังๆนะคะ ก็ขอลงไลฟ์แต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย มีความสุขสุขภาพดีทุกคน love love ขอลงไลฟ์ก่อน บ๊ายบายนะคะ รักๆ จุ๊บๆ ทุกคนนะคะ จะปิดก่อนนะคะ พอดีไอ้ไอ้ตัวนี้มันมา อะไรนะ ข้อความมาชอบเด้งมา อ่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ พี่โปเต้ ขอบคุณ ขอบคุณ love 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 love